เริ่มแนะนำ ในการเจริญพระกรรมฐาน ก็ในตอนต้นนี้ก็ว่าวิธีทั่วๆไป วันนี้ก็จะพูดถึงอนุสติสามรายการรวบ คือพุทธานุสติ ธัมมานุสติสังฆานุสติ เพราะว่าพูดที่ละอย่างอาจจะเยินเยอะเกินไป คำว่าพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธัมมานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์ สังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ แต่ความจริงถ้ากำลังจิตของเราทรงอนุสติทั้งสามอยู่ คือพุทธานุสติยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ธัมมานุสติยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สังฆานุสติยอมรับนับถึงพระนับถือพระอริยสงฆ์ แต่การยอมรับนับถืออย่างจริงใจเกิดขึ้นทั้งสามรายการ อย่างนี้ก็ถือว่าเราตัดสังโยชน์ข้อที่สองในความเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีได้ คือตัดวิจิกิจฉาคำความสงสัยสิ้นได้มีประโยชน์ใหญ่ ทีนี้การเจริญอนุสติทั้งสามรายการเขาเจริญยังไง ถ้าการเจริญตามแบบฉบับที่พระเจ้าทรงสอนตรง คำว่าอนุสติทั้งหมดคือทั้งสิบอย่าง คือแม้สามอย่างนี้ก็ตาม เป็นวิธีการที่ปฏิบัติง่ายๆใช้กำลังน้อย คือว่าเอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือและจิตเข้าไปนึกถึง ขณะใดที่จิตของใจเราจิตใจเรายังนึกถึงและยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ดี เพื่อทำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็ดีและยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ก็ดี ถ้าอย่างนี้ชื่อว่าเรามีอนุสติ ถ้าจะถามว่าก็จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิไหม ก็จำเป็นมีความต้องฝึกอารมณ์ไหมคือนั่งขัดสมาธิเป็นการฝึกอารมณ์ ทำอารมณ์ให้ทรงตัวในอนุสติอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าถามอย่างนั้นถ้าอยากตอบก็ตอบว่าถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งพอ ก็ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ เพราะจิตมีการทรงตัว แต่กำลังใจยังเข้มแข็งไม่พอก็มีความจำเป็นต้องฝึกการฝึกการนั่งสมาธิ แต่การฝึกนั่งสมาธินึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงพระธรรมก็ดีนึกถึงพระสงฆ์ก็ดีองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะ หรือว่าทั้งคณะทั้งหมดก็ได้การฝึกอย่างนั้นจิตมีการทรงตัวสามารถทรงฌานได้ดี เวลาฝึกทำยังไงก็เหมือนกันทุกกองเบื้องต้นคือรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าเรานึกจะอยากจะฝึกพุทธานุสติก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าใช้คำภาวนาก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ถ้าอยากจะให้สมาธิทรงตัวเร็วๆก็นั่งข้างหน้าพระพุทธรูป ก่อนจะภาวนาหรือภาวนาไปแล้วก็ตามก่อนจะหลับตา ก่อนจะหลับตาแล้วก็ลืมตาจำภาพพระพุทธรูปซะก่อน เมื่อจำภาพพระพุทธรูปได้ดี ก็หลับตานึกถึงท่านแล้วก็ภาวนา แต่ว่าถ้าภาพพุทธรูปนั้นเลือนเลือนไปจากใจหายไป แล้วก็ลืมตาดูใหม่ ไปจำภาพได้แล้วก็หลับตาภาวนาใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ อย่างพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรมนี่ ถ้านึกถึงพระธรรมชัดๆอย่างอย่างเดียว เห็นจะจิตจึงนี้เป็นเป็นฌานยาก เพราะว่าถ้าจิตเป็นฌานถ้ามีนิมิตติดตาด้วย จะเป็นฌานได้ง่าย ฉะนั้นถ้าการนึกถึงพระธรรม เรานึกว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไง หลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เราก็นึกทั้งหมดไม่ได้ก็เอาอย่างย่อๆว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรุปมาแล้ว ท่านกล่าวว่าสัพพปาปัสสะจรณัง หนึ่งพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนให้ทุกคนละจากความชั่วทุกอย่าง สองกุศลสูปสมถา แนะนำให้ทุกคนปฏิบัติความดี สามสจิตตประโยชน์ปันนัง แนะนำให้ทุกคนทำจิตให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนัง พระองค์ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด แต่เมื่อเราจิตเข้ามานึกถึงพระธรรมอย่างนี้จิตเป็นสมาธิได้แต่ว่าจะกวัดแกว่งมากไปหน่อย ถ้าทางที่ดีให้นึกถึงหนังสือธรรมะ เล่มใดเล่มหนึ่ง หรือว่าพระไตรปิฎกชุดใดชุดหนึ่งหรือตู้พระไตรปิฎกที่ก็ใส่พระไตรปิฎกก็ได้ คิดว่านี่คือธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าจับเป็นนิมิต แล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้น และภาวนาว่าธัมโม ถ้าภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูภาพใหม่ จำได้ก็หลับตานึกว่าธัมโมอย่างนี้จิตจะเป็นสมาธิเร็ว ถ้าเราตั้งใจเจริญสังฆานุสติ นึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ก็นึกถึงภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง ภาพที่จะเพิ่งนึกถึงพระในปัจจุบันก็ได้ ในอดีตก็ได้หรือว่าภาพเขียนเรียกเขียนพระโมคคัลลาภาษาริบุตรที่เราจำง่ายๆนึกถึงภาพนั้นคิดว่านี่คือพระโมคคัลลานี่ภาษาริบุตรแล้วก็นึกเวลาภาวนาว่าสังโฆนึกถึงภาพของท่าน ถ้าอย่างนี้ถ้าจิตยังจำภาพได้อยู่เวลานั้นจิตสมาธิ อย่างนี้ถือว่าจิตจะทรงฌานได้เร็วกว่าทรงสมาธิได้เร็วกว่า ก็สุดแล้วแต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท เพื่อการนึกถึงนึกถึงอนุสติทั้งสามรายการในสมัยก่อน คือสมัยก่อนคือสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ก็ดีหรือที่ผ่านมาแล้วตอนหลังตอนตอน ตอนต้นๆก็ดี เวลานั้นปรากฏว่ามีคนจำนวนมาก ที่ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่ว่าพอฟังเทศจบเดียว จิตเข้าถึงไตรสรณาคมและมีศีลบริสุทธิ์ ตัวอย่างก็ท่านสุปาพุทธกุฏิ ท่านสุปาพุทธกุฏิคนนี้ท่านเป็นโรคเรื้อน และก็เป็นขอทานด้วย ปรากฏว่าในการก่อนท่านไม่เคยรู้จักพระพุทธเจ้าไม่เคยรู้จักพระธรรมไม่เคยรู้จักพระอริยสงฆ์ แต่ต่อมาภายหลังได้เมื่อฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างที่ท่านเดินทางไปขอทาน ไปเห็นพระพุทธเจ้าเทศน์โปรดพุทธบริษัท ท่านก็ตั้งใจฟังด้วยความเคารพนั่งห่างๆชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านพูดเมื่อพระพุทธเจ้าเทศน์จบปรากฏว่าท่านเป็นพระโสดาบัน แล้วต่อมาพระอินทร์อยากจะทดลองความเป็นพระโสดาบันของท่าน ถ้าคนที่เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์สามอย่างคือหนึ่ง นึกถึงความตายไม่ลืมความตาย และก็ไม่ประมาทในชีวิต ประการที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ และก็รายการที่สามนึกถึงศีลที่ตัวควรจะปฏิบัติคือศีลห้าเป็นต้น ทั้งสามรายการนี้เป็นโสดาบันไม่ละ คือไม่ละนึกถึงความตาย เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของเรามันอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ก่อนจะตายเราขอยึดความดีเป็นกำลังใหญ่นั่นคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และในที่สุดก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันอบายภูมิและหวังปฏิภาณปฏิไป ในอารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆเป็นอย่างนี้แต่เมื่อท่านเป็นพระโสดาบัน เวลาที่พระอินทร์พิสูจน์ทดลอง ท่านบอกว่าทุปปะพุทธะ เธอเป็นขอทานด้วย แล้วก็ร่างกายก็เป็นโรคเรื้อนด้วย เป็นร่างกายที่ชาวบ้านเขารังเกียจ ถ้าหากว่าเธอพูดตามที่เราพูด แม้แต่ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรพูดเฉยๆฉันจะบันดาลให้ร่างกายเธอหายจากโรคเรื้อนเป็นคนสวย และจะบันดาลให้ทรัพย์สินต่างๆหล่นมาจากอากาศเธอจะเป็นมหาเศรษฐีวันนี้ ท่านสุปาพุทธะก็ถามว่าจะพูดว่ายังไง ท่านก็บอกว่าเธอพูดตามนี้นะ ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรพูดเฉยๆก็ไม่เป็นไร ให้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เอาแค่นี้ก็พอ เพียงเท่านี้ท่านสุปาพุทธะฟังแล้วก็ไม่พอใจ ความจริงพระโสดาบันยังมีโทสะแต่โทสะไม่รุนแรง เอามือชี้หน้ากล่าวว่าพระอินทร์ถอยจนถอยไป ท่านกล่าวว่าเราเป็นคนจนเราจนเฉพาะโลกิยทรัพย์แต่อริยทรัพย์มีมากมาย ในเมื่อพระอินทร์เห็นว่าท่านสุปาพุทธะมีความเคารพในพระไตรสรณาคมจริงก็หลีกไป อันนี้เป็นตัวอย่าง ว่าคนสมัยก่อนถ้าไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้ามาก่อนเห็นแต่เพียงครั้งเดียว ฟังเทศจบจิตใจของท่านก็มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แต่นี้มาว่ากันที่คนที่มีความรู้สึกเคารพในพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ คือว่าทั้งสามอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระอริยสงฆ์ด้วยมีใครไหมที่เป็นตัวอย่าง แต่ความจริงบุคคลที่เป็นตัวอย่างมีเยอะแต่จะขอนำมาเล่าสู่กันฟังสักเรื่องหนึ่ง คือว่าท่านธรรมิกะอุบาสก สำหรับท่านธรรมิกะอุบาสกนี่มีความเคารพในพระไตรสรณาคมจริง คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระอริยสงฆ์ ท่านปฏิบัติตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติ ต่อมาในการภายหลังท่านแก่ลงไปมาก แก่ไม่พอและเวลานั้นก็ป่วยหนักอาการใกล้จะตาย แต่ว่าจิตใจของท่านยังมีการผูกพันในพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน วันนั้นวันตายของท่านถ้าจะทราบหรือไม่ทราบก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านก็สั่งให้บุตรและธิดาของท่าน ไปที่สำนักของพระพุทธเจ้าปฏิมหาวิหาร บอกว่าจะไปขอพระมาชุดหนึ่ง ให้มาเจริญพระบริตร คำว่าเจริญพระบริตรก็คือสวดมนต์อย่างที่พระสวดมนต์เย็น ที่อย่างที่สวดมนต์ตามบ้านนะพระสูตรต่างๆ ลูกก็จัดการตามนั้นก็ได้พระสงฆ์มาตามความต้องการ แต่พอขณะที่พระสงฆ์ขึ้นบ้าน นั่งเรียบร้อยแล้วกำลังเริ่มสวด เวลานั้นปรากฏว่าเทวดาทั้งหกชั้น คือหนึ่งชั้นจาตุมหาราช สองชั้นดาวดึงส์สามชั้นยามาสี่ชั้นดุสิต แล้วห้าชั้นนิมมารดีหกชั้นปรินิมิตวสวัสดี ทั้งหกชั้นมากันแน่นขนาดมากันมาก แต่ละชั้นก็นำรถทิพย์มา แต่ละชั้นก็ร้องชวนให้ท่านธรรมิกาอุบาสก ว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นนั้นข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นนี้ออกชื่อชั้น ขอให้ท่านธรรมิกาอุบาสกไปอยู่ข้าพเจ้าเถอะไปเป็นเทวดาร่วมกัน เวลานี้เอารถมารับแล้วให้ขอให้ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ก็เป็นว่าเทวดาทั้งหกชั้นส่งเสียงแซด ท่านธรรมิกาอุบาสกฟังเสียงพระพระสวดไม่ได้ยิน เวลานั้นท่านต้องการฟังพระสวดมนต์คือธรรมานุสติ ท่านจึงได้โบกไม้โบกมือ ก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับความจริงท่านบอกให้เทวดาหยุด เทวดาและนางฟ้าหยุดพูด แต่ขั้นเมื่อท่านโบกไม้โบกมืออยู่พักใหญ่เทวดาก็ยังไม่หยุดพูด เมื่อยังไม่หยุดพูดจึงโบกไม้โบกมือแล้วร้องบอกให้เทวดาหยุด ต่อมาพระสงฆ์เห็นอย่างนั้นเข้า ก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้ท่านธรรมิกาอุบาสกคงยังไม่ต้องการฟังพระบริตร ความจริงการไปวันนั้นก็เป็นการบังเอิญจริงๆไม่มีพระได้ทิพยานไปเลย ได้แต่คิดว่าท่านไม่ต้องการฟังพระฤทธิ์พระสงฆ์ก็หยุดสวด ในเมื่อพระสงฆ์หยุดสวดบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อเจ้าภาพ ไม่ต้องการฟังพระบริตร แต่เราจะอยู่นั่งอยู่เพื่ออะไร ก็พากันลาเจ้าของบ้านแล้วก็กลับวิหาร หลังจากเมื่อพระไปแล้วเทวดาจึงได้หยุด เมื่อเทวดาหยุดส่งเสียงก็ปรากฏว่าท่านธรรมิกาอุบาสกหันมาทางพระต้องการจะฟังพระสวด แต่ปรากฏว่าพระไม่มี จึงถามลูกสาวลูกชายญาติข้างๆว่าพระไปไหนฉันจะฟังพระสวดพระปริตร บรรดาลูกและหลานและบรรดาญาติทั้งหลายก็บอกว่าก็เวลาเมื่อพระสวดพ่อไม่ฟัง บอกให้พระท่านหยุดเวลานี้เห็นพระเห็นว่าไม่ต้องการฟังสวดท่านก็กลับ ท่านธรรมิกาอุบาสกก็บอกไม่ใช่อย่างนั้น การที่โบกไม้โบกมือแล้วบอกให้หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนไม่ใช่ไม่จะบอกให้พระหยุด ความจริงเป็นเสียงของเทวดาเสียงนางฟ้าทั้งหกชั้น ที่มาชักชวนแนะนำว่าท่านอยู่ชั้นไหนและชักชวนให้พ่อไปอยู่ชั้นนั้น ท่านเปล่งเสียงเซ็งแซ่กลบเสียงพระสวด พ่อมาได้ยินเสียงพระสวดพ่อยังโบกมือให้เขาหยุดพร้อมประกาศให้เขาหยุด เมื่อได้พูดแบบนี้ก็ปรากฏว่าบรรดาลูกหลานเสียใจ ที่ว่าเสียใจเพราะว่าวันพ่อนี่มีความเคารพในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก ถ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์มาก แต่เวลานี้แก่ใกล้จะตายป่วยไข้เกิดอาการหลงไหลใฝ่ฝันอย่างนี้เธอก็เสียใจที่ว่าพ่อจะเสียสติอาจจะพลั้งพลาดไปอบายภูมิได้ ในเมื่อลูกปรารภอย่างนั้นพระท่านธรรมิกาบาสกก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะแต่ความจริงพ่อไม่ได้หลง เขาเห็นเทวดาจริงๆ แต่ว่าพวกเธอก็ค้านว่าไม่จริงเพราะว่าเธอไม่เห็น เพราะเธอเธอไม่ได้เห็นด้วยพันธมิกาบาสกเพื่อเรื่องความสงสัยของลูกหลาน เพียงนี้บอกว่าเวลานี้เจ้าจงนำพวงมาลัยมาให้พ่อสักพวงสิ เขาก็นำพวงมาลัยมา แล้วท่านก็ถามว่าลูกเอ๋ย เทวดาหกชั้นมีชั้นจาตุมหาราชหนึ่งชั้นดุสิตเอ้ยชั้น ชั้นดาวดึงส์หนึ่งชั้น ยามาชั้นดุสิตชั้นนิมารดีปรนิมิตวสวัสดี ทั้งหกชั้นเนี่ยชั้นไหนดีสุดมีความสุขมาก บรรดาลูกทั้งหลายศึกษามาแล้ว ก็ทราบว่าชั้นดุสิตเป็นชั้นที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์อย่างหนึ่งและประการที่สอง ท่านที่จะเข้าชั้นดุสิตได้ต้องอย่างต่ำมีบุญตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ลูกก็จึงบอกว่า ท่านเป็นว่าท่านดุสิตดีเป็นข้อ เมื่อท่านบอกฉันเมื่อลูกบอกฉันดุสิตดีหรือบอกว่าต่อนนี้ไปพ่อจะโยนพวงมาลัย ให้ไปคล้องที่งอนรถของชั้นดุสิต และท่านก็โยนขึ้นไปพวงมาลัยก็คล้องงอนรถ แต่ปรากฏดาลูกหลานทั้งหลายไม่เห็นรถเห็นแต่พวงมาลัยค้างในอากาศ ท่านก็บอกว่านั่นแหละเป็นชั้นดุสิตในที่สุดท่านก็ละจากอัตภาพนี้กาลังกตวา คำว่ากาลังกตวาหมายว่าถึงกาละแล้วถึงกาลเวลา จิตใจเอาจากร่างนี้ก็ขึ้นรถชั้นดุสิตไป ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสถามบรรดาพระสงฆ์ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไปสวดพระปริตแต่ให้ท่านจะทำธรรมิกาบาสกมีความรู้สึกเป็นยังไง พระก็กราบทูลว่าไม่มีความรู้สึกเป็นยังไงเพราะว่าธรรมิกาบาสกไม่ต้องการฟังพระปริต เมื่อขณะที่ ขึ้นต้นสวดใหม่ๆเธอก็โบกมือบอกไม้ร้องห้ามไม่หยุดให้หยุด พระพุทธเจ้าก็บอกว่าความจริงเขาไม่ได้ห้ามพวกเธอเขาท่านเขาห้ามเฉพาะเทวดาและนางฟ้าที่ส่งเสียงดังไปชักชวนเขาไปอยู่ชั้นนั้นนั้น แล้วในที่สุดองค์สมเด็จพระพักวันก็ทรงตรัสอริยสัจบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุมรรคผล นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนบรรดาเพื่อนภิกษุทั้งหลาย การจิตใจที่เข้าถึงพระไตรสรณาคม คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ก็มีประโยชน์กับคนทุกคนอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เป็นก้าวที่สองที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน เพราะก้าวแรกก็คือว่าคิดว่าชีวิตที่มันต้องตายเราก็คิดกันอยู่แล้ว ว่าคนทุกคนต่างคนก็ต้องยอมรับว่าเราเกิดขึ้นมาเบื้องต้นก็มีความมาตายในสุดเหมือนกันหมด ต่อมาทุกคนที่นั่งที่นี่ทุกคนก็แสดงว่าทุกคนมีการยอมมีจิตยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยอริยสงฆ์ ก็ถือว่ามีกำลังใจเข้าตัดสัญญาข้อที่สอง แต่ว่าขอความมั่นคงของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมดให้เหมือนเหมือนกับ กับ อีตาก็ขอทาน เหมือนเหมือนกับท่านก็ทานนี้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นนะขอทานขี้เรือนนะสุปาพุทธกุฏิ ท่านสุปาพุทธโกติมีความมั่นคงฉันใด เพราะว่าคำว่าพระไตรสรณาคมทั้งสามรายการมีพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ตาม เราจะไม่กล่าวคำปรามาสแม้แต่ไม่ตั้งใจ จะไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมคือไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์คือไม่ใช่พระสงฆ์ แม้จะไม่ตั้งใจคิดเล่นๆอย่างนี้เราก็จะไม่คิดว่ามันเป็นความประมาท ให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเวลาใกล้เข้ามา เวลานี้ก็เป็นเวลาการที่อธิบายกันถึงเรื่องความเป็นมาของการเจริญมโนยิทธิ อย่าลืมว่าคำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ วิธีปฏิบัติจริงๆสำหรับญาติโยมใหม่อันดับแรกให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ แต่ว่าเวลาหายใจ ก็ปล่อยอารมณ์หายใจไปตามปกติของร่างกายอย่าบังคับลมหายใจ ร่างกายจะให้ใจแรงให้ใจเบาก็เป็นเรื่องของร่างกายปล่อยไปตามเรื่อง เราเอาจิตเข้าไปรับทราบเฉยๆอันนี้สำหรับคนใหม่นะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ใจเข้านึกว่านะมะ หายใจออกเรียกว่าพะทะ ตอนต้นๆครูก็จะต้องฝึก ฝึกให้เข้าถึงความได้เข้าทิพยญาณที่ก่อน ถ้าได้ทิพยญาณแล้วทุกอย่างก็ได้หมด แต่ว่าคำว่าทิพยญาณนี้ไม่ใช่แปลลูกตาเป็นทิพย์ คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์นั่นก็คือใจทิพย์ไม่ใช่ตาทิพย์ ถ้าตาทิพย์เขาเรียกทิพเนตร คำว่าทิพยญาณคือใจใจทิพย์ตอนเมื่อเวลาที่เข้าฝึกจริงๆเวลาเข้าตั้งที่ครูก็จะแนะนำให้ภาวนาจะเรียกว่าเมื่อกี้นี้ประมาณสิบนาที ให้ใจเข้านึกว่านะมะเจ้าเนี่ยพระพระทะเวลาที่ภาวนาอยู่ก็ญาติโยมทั้งหมดจึงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เพราะเวลานั้นความเป็นทิพย์ของจิตยังไม่เกิด ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปแค่แค่เวลาประมาณสิบนาที ครูจะเริ่มแนะนำหรือเข้าไปนั่งกลางวง ตอนที่ครูจะเริ่มแนะนำหรือเข้าไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวง ตอนนั้นขบรรดาญาติโยมทุกคนที่ฝึกใหม่เลิกภาวนาทันที ไม่ภาวนาด้วย และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออกด้วย ตั้งใจเอาหูไปฟังคำแนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลสคือกล่าวธรรมะ พูดถึงธรรมะในด้านกัดเกี่ยวกับกิเลส ขณะที่จิตใจของท่านตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้สอน เวลานั้นจิตจะระงับจากกิเลสไปทีละน้อยละน้อยจิตจะเริ่มสะอาด ถ้าจิตสะอาดมากความเป็นทิพย์เกิดมาก จิตมีความรู้สึก ก็คือเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากเห็นจากจิต ถ้าจิตสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกจิตเห็นภาพเห็นจิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนัก ถ้าหากว่าจิตสะอาดน้อยๆจิตจะมีแต่ความรู้สึกแต่จิตไม่เห็นภาพ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะระงับได้ขนาดไหน ถ้าหากว่าเขาเห็นว่าความเป็นทิพย์มีขึ้นเขาจะถามว่า เวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่างนี้ให้ให้ถือความรู้สึกของใจอารมณ์แรกเป็นสำคัญ ถ้าก็ถามปั๊บความรู้สึกเกิดปั๊บว่ามีหรือไม่มีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว ถ้ายั้งตัวสงสัยกิเลสจะแทรก ให้เราถามต่อไปว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ให้ตอบตามความรู้สึก ถ้าก็ถามว่าท่านผู้หญิงอยู่ข้างหน้าแต่งตัวสีอะไรมีความรู้สึกยังไงก็ตอบตามนั้น หลังจากนั้นผู้แนะนำจะเห็นว่าความเป็นทิพย์ยังน้อยไป เขาอาจจะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อความผ่องใสชัดเจนของความเป็นทิพย์ญาณมากขึ้น จากจากนั้นไปเขาจะพาไปแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดีย์สถานอันเป็นสถานที่ตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นสถานที่นมัสการของเทวดาและพรหม ไปที่นั่นทุกคนจะเห็นพระพุทธเจ้า จะเห็นพระอรหันต์จะเห็นเทวดาเห็นพรหมมีความสวยสดงดงามมาก หลังจากนั้นเขาจะแนะนำไปนิพพาน นี่สำหรับผู้ใหม่สำหรับญาติโยมเก่าก็นึกถึงไตรลักษณญาณคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ได้คิดถึงความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์เลิศกว่ามนุษย์เทวดากับพรหมทั้งหมด เวลานี้สมเด็จพระบรมสุคตก็นิพพานไปแล้ว ในเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนิพพานไปแล้วเราล่ะ ท่านดีกว่าเราท่านยังนิพพาน เราในร่างกายไม่ช้าก็ไม่นานก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ในเมื่อมันจะตายก็คิดว่ามนุษย์โลกมันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก เทวดากับพรหมมีความสุขไม่จริงเราไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นก็เอาจิตใจตั้งไว้ที่นิพพานรอการซักซ้อมอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไปขอบรรดาญาโยมทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน